ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
อบต.ยะรมมอบอุปกรณ์เสริมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสำหรับคนพิการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลยะรม หรืออบต.ยะรม ร้อยตำรวจเอกสิทธิพงษ์เหมกุสุมา นายกอบต.ยะรม ได้เป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์เสริม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสำหรับคนพิการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ และผู้ที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ เพื่อเพิ่มการเข้าถึงชุดสิทธิประโยชน์ของผู้ที่ไม่สามารถกลั้นปัสสาวะและอุจจาระได้ พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ และผู้ที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะโดยมีนายวิโรจน์จงอุรุดี ปลัดอบต.ยะรม ส่วนราชการ คณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลยะรม กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภา ผู้ช่วยเหลือดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงจำนวน เจ็ดสิบ คนเข้าร่วมค่ะด้านนายกอบต.ยะรมได้เปิดเผยค่ะว่า ปัจจุบันสังคมไทยได้ก้าวสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุ มีประชากรกลุ่มสูงอายุเพิ่มขึ้นจำนวนมาก พบผู้สูงอายุในชุมชน มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสุขภาพจากภาวะการเจ็บป่วยเรื้อรัง ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง และนอกจากกลุ่มผู้สูงอายุแล้วค่ะ ยังมีกลุ่มผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ ที่ถือเป็นกลุ่มเปราะบาง ที่ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง และนอกจากกลุ่มผู้สูงอายุแล้วค่ะ ยังมีกลุ่มผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ ที่ถือเป็นกลุ่มเปราะบาง ที่ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง บางรายค่ะประสบปัญหาการขับถ่ายที่ไม่สามารถควบคุมได้ จำเป็นจะต้องใช้ผ้าอ้อมแผ่นรองซับการขับถ่าย ต้องมีการเปลี่ยนบ่อย เพื่อลดความเปียกชื้นและภาวะแทรกซ้อนทางสุขภาพที่จะตามมา เพื่อเป็นการรองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และเพื่อประสิทธิภาพทางการฟื้นฟู และพัฒนาศักยภาพผู้รับบริการสูงอายุกลุ่มบุคคลและผู้ป่วยเหล่านี้ ได้รับการดูแลช่วยเหลือให้มีสุขอนามัยที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่เกิดปัญหาสุขภาพที่ซ้ำซ้อน อีกทั้งยังลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว ครบวงจรตามสุขภาวะที่ดี ทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคมค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช